เหรียญสิบ บาทรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทรับซื้อตลอดนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องเหรียญให้ดูนะครับว่าวันนี้ผมได้เหรียญอะไรมานะครับ ก็มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ มีรีวิวเหรียญ มีแกะกล่องให้ดูบ่อยๆนะครับ ลองลองลองศึกษาลองรับชมข้อมูลดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การขายเหรียญไม่มีการเรียกเก็บเงินทำใบรับประกันนะครับ คนที่เรียกเก็บค่าใบรับประกันใบจองคิว ใบอะไรก็แล้วแต่ที่ให้เพื่อนๆโอนเงินนะครับ อันนั้นอ่ะคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ นี่ใส่กันกระแทกมาใหญ่เลยนะครับ เยอะเลยนะครับ เหรียญแค่เหรียญเดียวนะครับ เหรียญสิบบาท นี่เดี๋ยวแกะให้ดูชัดๆดีกว่านะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ผมรับซื้อเหรียญอะไรผมจะแจ้งรายละเอียดชัดเจนทุกคลิปนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองลองลองฟังคลิปลองศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นเหรียญตีเป็นสภาพเก่าเก็บจะดีกว่านะครับ หรือว่าผ่านใช้น้อยนะครับนี่สภาพแบบนี้อาจขายได้ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างจะ drop ลงมาเยอะนะครับสำหรับเหรียญสิบบาท หรือว่าเหรียญอื่นๆชนิดอื่นๆในกลุ่มซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็จะเป็นโอกาสดีของนักสะสมมือใหม่นะครับ ที่เข้าวงการในช่วงนี้ก็คือจะได้เก็บเหรียญที่ราคาไม่ไม่แรงมากเหมือนช่วงก่อนหน้านี้นะครับ นี่ผมก็ซื้อเก็บเรื่อยๆนะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง ถ้าเกิดว่าราคาไม่สูงเกินไปนะครับ ซื้อไหวก็ซื้อนะครับ นี่นะครับ ใครที่มีเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งต้องการที่จะขายก็ถ่ายรูปชัดๆลงไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเช็คให้นะครับ แล้วก็จะแจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับ ย้ำนะครับว่าผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับ ก็ก็คืออาจจะไม่ได้ซื้อแพงมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญ drop ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ราคาเหรียญช่วงนี้นะครับ นี่ก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง คือผมผมจะเน้นเก็บปีสามหนึ่งมากกว่านะครับ ส่วนเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ อะไรพวกนี้ก็คือซื้อมาก็ขายไปนะครับ เพราะว่าเหรียญหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ปีสามสี่ สี่สอง สี่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเป็นปีสามหนึ่งเนี่ยจะหายากกว่านะครับ ก็คือจะจะจะเน้นเก็บปีสามหนึ่งนะครับ เพราะว่าผลิตแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญก็มีอนาคตกว่านะครับ กว่ากว่าเหรียญปีพศอื่นๆนะครับนะโอเคนะครับ ใครมีเหรียญก็ถ่ายรูปชัดๆลงไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ